ไปกินผู้เดียวก่อนบัดนี้สาวแม่ครัวก็เลยเขามากินนำ
ขอนำกุมารทองใน142
142ออกแล้ว 42
ที่มันออก 42
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมมื้อนี้แอดมีแนวทางตำลาวของแอดใหม่มาฝากนะครับผมล่าสุดทีมขอกับปูดำนะครับแอดใหม่ก็ฝันดีนะครับฝัน2คืนนะครับผมคืนแรก FC อาจจะได้ฟังกับแอดที่แอดกาวให้ฟังแล้วนะครับแต่มื้อนี้จะถามแอดใหม่ให้ FC ได้รับชมรับฟังกันทุกคนนะครับผมให้ FC ท่านไหนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องก้าพารวยด้วยนะครับผมมื้อนี้ท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวจะเอาแนวทางของปู่ฤาษีตาไฟลงไว้ให้นะครับผมสำหรับ วันศุกร์ที่แล้วได้ 42นะครับผมก็ออกของปู่จริงๆนะครับมื้อนี้ปู่จุดให้แล้ว ร่างของปู่ฤาษีตาไฟจุดขอกุมารน้อยอยู่ที่ห้องนะครับลุ้นด้วยกันว่าจะตรงกันกับของแอดใหม่ของแอดก้าหรือเปล่านะครับผม สวัสดีแอดใหม่
สวัสดีจ้า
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 เป็นยังไงฝันที่ว่าได้ กับปู่ดำมาแล้วได้ตำราปู่ดำมาแล้ว คืนแรกฝันว่าจังได
คืนแรก ได้แนวทางปู่ดำมาแล้วบอกคืนแรกกับฝัน ว่าอีแม่ตาย อีหลาจะไปใส่ แล้วลูก เราฝันว่าอีแม่ตาย อีแม่ตายจะบ้านลาไปเอาเงินประกันของปู่เด้ พอดีล่ะได้เงินค่าประกันมาสั่น ในใจเจ้าของว่าเนาะ
ปู่ก็อายุ67ปี
นั่นละ
เป็นเกิด01
บอก
ออกเกิด01 00นี่ละน่าจะ0น่าจะ0 01ละ
เพราะว่าเราฝันเห็นอีแม่ตายฝันเห็นอีแม่ตายแล้วแต่ว่าได้เงินประกันปู่
67 ปี
แล้ววันที่นี่เราเลยเห็นเลขน่ะ76บ่ฮู้ว่าเลข76นี่มาแต่ไส เพราะว่าเห็นเป็นแบบนี้เด้
เป็นตัวเหรอ
แม่น76นี่เห็นเป็นโต แต่ว่าบ่เอาดอก เอามาลงแน่นี่
เอา ก็อยู่ในนี่ได้ล่ะ
นั่นล่ะ
7667
เพราะว่า อ้ำไปเอาน้ำไม่เล็กเด้อ นั่นล่ะเพราะว่า แล้วฟันที่อีแม่ตายได้เงินประกันปู่ ตกท้ายได้เห็นเลข776
7667
จ้า
แล้วอายุแม่แอดใหม่ดิ
64 ปี
64ปี
จ้า
แล้วก็อยู่ในนี่ได้ล่ะ 64
เลขมันจะมีแนวทางมันจะมี 0มี4มี7มี9มี6เลขมีจะมีเท่านี้
มีห้าโต
แม่นจ้ะ เอ้ยแซ่บบ่
มีอยู่5 ตัว
แซ่บบ่
ถ้าบ้านนี้เมื่อคืนเห็นว่าฝัน ดี
เมื่อคืนนี่ฝันดีอยู่จ้าเพราะว่าฝันว่าได้ไปกินข้าวอยู่เฮียนอัน แม่ครัว ไปกินข้าวอยู่เฮียนแม่ครัวกับน้องสาวแม่ครัวจ้าพากันซื้อหมูกระทะไปกินแล้วตั้งเตาไว้แล้วเด้แต่ว่าแม่ครัวบ่ได้กิน น้องสาวแม่ครัวก็บ่ได้กินน้องสาวแม่ครัวไปกินข้าวอยู่กับแม่ใหญ่กับเด็กน้อย บัดนี้แม่ครัวก็เลยว่าซื้อหมูกระทะมาเฮ็ดหยังคือบ่พากันกินว่าซั่น แต่ว่าล่ะกินน่ะเราไปกินหมูกระทะผู้เดียวก่อนเด้ ไปกินผู้เดียวก่อนบัดทีนี้ แม่น้องสาวแม่ครัวก็เลยอั่นเขามากินนำ ก็ส่ำนี้ล่ะเพราะว่าไปฝันยาว
แปลว่า แอดไม่ฝันได้กินเริ่มแรกได้กินผู้เดียวแล้วล่ะ
จ้า จ้า
วันนี้แม่ครัว
น้องสาวแม่ครัว
น้องสาววะ
จ้าน้องสาวแม่ครัวก็เลยย่างมากินนำ
อ๋อ แปลว่าแอดไม่สิได้กินก่อน
แต่ว่าอันแม่ครัวบ่ได้กินนำจักคำ
เอา
แม่ครัวบ่ได้กินเด้
อ๋อได้กินแต่น้องสาว
ได้กินแต่น้องสาวแม่ครัว
เอา โชว์ตัวเลขให้นะจ๊ะ ที่ฝันเกี่ยวก็คือฝันเกี่ยวเลข67
จ้า
ฝันเกี่ยว67
จ้า
เอา FC ท่านใดที่มักชอบ พิจารณาได้นะครับเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผม แอดไม่ฝันมาสองมือนี่ คิดมักตัวใด
20,000แล้วมัก70
07
07
07
07
จ้า
ตัวเดียวเลย
จ้าเพราะว่าเห็น เลขปู่ก็เห็นแนวทางตำราปู่ก็คือเห็น07มันชัดก็เลยว่าเจ้าของซื้อ
แต่เป็นปริศนาอยู่คนเก่ากับคนวิ่งนี่แหละ
เจ้าของบ่ซื้อดอก คนเก่ากับคนวิ่ง
คนก้าวขาแล้วคนวิ่งนี่แหละ
แต่ว่าสามตัวเจ้าตัวนี้
อ๋อสามตัวตัวนี้ตัวที่มักส่วนตัว
เดี๋ยวนี้
แต่บ่ซื้อดอกพอดี
จ้า
เอาบัดนี้จะได้ถามคนใกล้ชิดปู่ฤาษีตาไฟได้บัดทีนี้ คนใกล้ชิด สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม งวดก่อนได้ยินข่าว ว่าปู่ส่งมาให้
แม่นจ้ะ
142
142เพิ่นส่งมาให้ตอนทุ่ม21 นาที
โอ้เสียดายเนาะ
เพราะว่าเพิ่นขอตอนเช้าแล้วมันบ่ได้เพิ่นบ่ให้
ครับ
กุมารบ่ให้
ก็
บัดนี้เพิ่น
เลยขออีกรอบหนึ่งค่อยได้
ขออีกรอบหนึ่งตอนประมาณ ทุ่มเพิ่นจุดไว้แล้วเพิ่นเลยไปกินข้าวเพิ่นเลยกลับมาเบิ่ง เพิ่นเลยส่งมาให้ว่าอั่น จุดขอลองเบิ่งว่ามันสิเข้าเลขหยังแต่ว่าเพิ่นบอกว่าให้เข้าตำลาว เพิ่นก็เลยส่งมาให้เบิ่ง 142บัดนี้เมื่อคืนเพิ่นจุดอีกเพิ่นเลยส่งมาให้เบิ่งได้
ครับ
784
784
แม่นจ้ะ 784เพิ่นขอตำลาวแต่บ่รู้ว่ามันสิเข้าบ่ ลองเบิ่งว่าวันศีลกับวันไหน วันพระกับวันธรรมดามันสิเข้าบ่
ปกติเพิ่นจุดนี่
เพิ่นจุดวันพระ
จุดวันพระบ่
แม่นเลข
เพราะรอบที่ว่าจุดวันพระ
วันพระใหญ่
196แม่นบ่
แม่นจ้ะวันพระใหญ่ 196
196 ตอนนั้นรอบแรกออก19รอบที่สองออก 96
รอบแรกมันออก96ก่อนเด้
ออก96ก่อนบ่
แม่นออก96แล้วมาออก91
91 แล้วก็มา69อีก
แล้วก็ แล้ววันศุกร์วันหันก็มาออก69อีก
ธูปแท่งเดียวออก3เที่ย
แม่น
วันนี้ออกหมดแล้ว
ออกหมดแล้ว
ก็เลยจุดใหม่
เหลือ 16บ่ทันได้ออกเลข
ยัง 16
แม่นเลขธูปตัววันพระใหญ่
อ๋อ เหลือ 16
วันที่เท่าใดวะ วันที่8บ่ ที่ว่าเรามาขออีกขอนำกุมาร
ครับ
ขอนำกุมารทองได้ 142 ที่มันออก
142ออกแล้ว 42
42แม่น42ล่าง
เอาตัวนี้เลยบัดเอางวดนี้ก็คือ ตัวใดก่อน
เพิ่นจุดได้เมื่อคืนนี้784
784 นะครับ784หมุนเอาเลยนะครับ
แม่น หมุนเอา
หมุนเอา2ตัวนะครับ 784 74 84 78ครับ
จ้ะ แม่น 78
นะ นั่นล่ะ FC ท่านใดมักชอบกับพิจารณาได้นะครับผม
แล้วเพิ่นก็ว่าลองเบิ่งว่ามันสิเข้าบ่วันพระกับวันธรรมดา
กันไว้ ครับ
ว่ามันสิเข้าตัวใดแท้
แต่คันว่า
คันมันเข้าวันพระมันก็สิขอแต่วันพระ
เดี๋ยวเบิ่งกับปูดำกับเขากันอยู่47เห็นบ่
แม่น
นะ47 74เข้ากัน บ่แน่เด้อ
เพราะว่า
ล่างปูกับปู
7เราได้784ของปู่ดำมี47 74แม่นเข้ากันอยู่
ครับ แม่นครับ 74 974
เปลี่ยนจาก0เป็น8ว่า0กับ8ก็ตัวเดียวกันคือเก่า
แม่นบ่
ที่เราไปเอาอยู่ ศาลเก่าก็ได้678แต่ว่า8ตัดครึ่ง
แปดตัดเครื่อง
มันก็ออก 670
670 3โตเมื่อนั้น
ออกฮานอย076
เห็นบ่ บ่แน่บ่แน่บ่แน่เพิ่นอาจจะให้โชค ให้โชคเขาพรรษานี่ล่ะเขาพรรษาปู่เพิ่นมักให้เพราะว่า
ปู่เขาพรรษาปู่ฤาษีตาไฟเพิ่นบ่ให้แต่ว่าเพิ่นขอกุมารแทน
อ๋อกุมารให้
กุมารให้แม่น
กุมารให้แต่ปู่ฤาษีนี่เพิ่นบ่ให้เนาะ
แม่น
ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แม่ครัวนะครับน้องสาวแม่ครัวเนาะ
จ้าน้องสาว
มาที่นี่ก็จะเป็นแม่ออกค่ำปูดำแล้วบัดนี้ <laughs> มาขอน้ำปูดำ ทุกเช้าทุกเช้าสงสัยจะเป็นแม่ออกค่ำปูดำแล้วนะครับบัดนี้ เมื่อนี้ก็จะเตรียมเทพื้นนะครับ จะเทพื้นอยู่ด้านในถ้ำนะครับเทพื้นด้านในถ้ำ นะครับ เพื่อจะทำฐานนะครับทำฐาน พระนะครับจะทำฐานพระแล้วก็ จะทำ พระธรรมจักรนะครับพระธรรมจักรนะครับผมเนี่ย ทำอยู่ด้านหลัง นะครับ ก็สิหาคนมาซอย ผู้ใดว่างๆ อยู่ใกล้อยู่ไกล ก็มาซอยกันนะครับเด้อนะครับผม วันนี้จะเทพื้นนะครับ ปรับดินแล้วเทพื้นนะครับ เทพื้นซีเมนต์นะครับ ยกฐานพระนะครับ ที่ยกฐานพระนะครับ จะมีพระพุทธรูปนะครับผม แล้วก็พระธรรมจักรอยู่ด้านบนนะครับ พระธรรมจักรใหญ่เลย ด้านบน แล้วก็พระพุทธรูปนั่งนะครับ จุดขอพรนะครับ เหมือนอารมณ์เหมือนนาคนะครับ นาคไอ้รักษาพระพุทธศาสนานะครับผม ค้ำจุนพระพุทธศาสนานะครับผม ประมาณนี้นะครับ ในถ้ำนี้ก็จะบรรจุไปที่พระนะครับ ส่วนใหญ่เลยนะครับผม พระโบราณ พระเก่า พระแก่ พระประจำวันเกิดนะครับ พระธรรมจักรนะครับ แล้วก็จะมีลูกแก้วใหญ่นะครับ ก็สิเฮ็ดไว้ตรงนี้ เวลามาก็ได้ขอพรกันนะครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับผม ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ ทำตามศรัทธา ทำตามทรัพย์ของเรานะครับผม ทุกอย่างไม่ได้มาด้วยบังเอิญนะครับเด้อ นะครับผม เกิดขึ้นจากศรัทธาล้วนๆ นะครับ FC ท่านไหนอยากจะร่วมบุญร่วมสร้าง ทางถ้ำท้าววิรูปักษ์นาคราชนะครับผม สนับสนุนร่วมสร้างได้ที่ด้านบนเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้แอดขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้ครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ